สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงของเพจหมอลำขวัญใจแฟนครับพี่น้อง วันนี้มาหอดจอดถึงแล้ว ตอนนี้บรรยากาศหนางานครับพี่น้อง บรรยากาศหนางานของพี่น้องบ้านธาตุอำเภอรัตนบุรีครับรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ขอบคุณพี่เต้ยผ่องใสนะครับพี่ไส้ ไงขวัญใจแฟนแม่นจักรพันธ์นี่แหละครับ เป็นผู้ประสานแล้วก็เป็นบ้านของพี่เต้ยนะครับเมื่อนี้ได้ ติดต่อขวัญใจแฟนไม่ให้มาทำการแสดงในวันนี้โอ้เป็นแซ่บเนี่ยไข่ปลาหมึก มายัง
ขอบคุณครับหัวหน้าหัวหน้าที่เลี้ยงนี่ยังครับมึง
หันพุทธบาลยังอยู่
เอาว่ามันหัวหน้ากินกันชื่อเนี่ยกินแล้ว
อัน พิธีกรตัวได้ติบหลายแม่
เบิดแล้วครับจ่ายค่าของเบิดแล้ว
มึ คือว่าได้ไหมไม่แท้ให้ใส่น้ำในเด้อ ให้ใส่น้ำในเด้อผู้ใดไม่ไม่น่ะ
หัวหน้าก็รอสักก่อนเด้อ
เอาได้ปะใดของเขาอ่ะของเขาได้ปะใด
กำลังหาของ
เว
ว่าของมันขาดตลาด
เพิ่นซื้อไม้ใหม่พี่น้อง ก็เลยเพิ่นสั่งให้ รอของก่อนพะนะตายแล้ว <laughs> ผาดเลยข่อย พี่น้องเขามาแล้วกดแชร์ให้แน่ครับพี่น้องเขามาแล้วกดแชร์แน่พาดพี่น้องมีฮอดอาหารตามสั่งมีฮอดเป็ดตุ๋น ก๋วยเตี๋ยวโอ้ลูกชิ้น วิแหนมอันนี้อย่างนั้นแหนมคุกเด้ อ๋อไม่ใช่ บาดพี่น้องเบิ่งเนี่ย โอ้ยคือข่อยหิวข้าวซะเด้บุ ย่างกายก็อื่นน้ำลาย สวัสดีครับโอ้หนาวเลยหัวกับฟูตายแล้ว อืม อันนี้บรรยากาศการเข้างานนะครับนี่วัดของเฮา วัดโพยังเนี่ย วัดโพยัง <laughs> ป้ายเพิ่นหลุด เขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของมึนเมา อืม ปาด เข้ามาปุ๊บบรรยากาศในในงานครับพี่น้อง ในงานนี่ก็ยังมีของขายอีกครับ พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดแชร์แน่ โอ้ งานใหญ่เลยครับพี่น้อง งานใหญ่คัก เบิ่งแหน่พี่น้องมาตะเวนเด้อพี่น้องมาเฮ็ดบุญครับมาเฮ็ดบุญมาถ่ายรูปบรรยากาศบริเวณงาน นะครับมา บูชาบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับบูชาพระธาตุชุดละยี่สิบบาทนะครับพี่น้องได้ทำบุญพระธาตุ คู่บ้านคู่เมืองของพี่น้องชาวบ้านธาตุครับพี่น้อง ไปทางใดล่ะ อืม
ผู้ใดเรามาท่านยานวัดเล็บหายจะอวยพรให้ผู้มาท่านอย่าไว้วันปันสวรรค์มือนี้ปกป้องผู้สุคน
วัดโพสีธาตุจ้า อ๋อ วัด โพ วัดโพธาตุโพสีธาตุ
จึงบันดลบันดาลให้เท่าเท่าผู้ต่ำต่อต้องพ่อแม่พี่น้องนักลาได้ดังกัน
อุ้ยมี
ผู้ใดท่านไปแล้วสวรรค์ท่องเป็นหม่องอยู่เด้อ
ฤาษีด้วย เราสิได้มาเฮ็ดบุญ
เด้อแม่เด้อผู้ว่าท่านได้ท่านมาเจริญนาน มาเที่ยวงานบ้านนี้มีตั้งแต่ความสนุกเอาความสุขเมื่อเฮือน
เอาเข้าทั้งใด
บุญนำสิปกป้อง
เข้า
ให้คุ้มครองผงเจ้าเดินถ้ำตลอดฟัง
เอาเข้าทั้งใดนี่
ความสุขสังก็ได้ถนอมเจ้าอยู่สุยาม
พี่น้องไฟเข้างานบ่ถึก
ย่อมมาเดินถึงบ้านสุสำนักบ้านถิ่น การอยู่กินให้แซ่บซอยกินเร็วอายุยืน
เอา
มาอีกเร็วคุณแม่พระโมทนาน้องเป็นปัจจัยต่างต่อเป็นปัจจัยต่างกำลังศรัทธาพระโมทนาพี่น้องมาร่วมกับใจ้งาน
เข้าเข้าหลังเวทีทางใดครับหน้าเวทีทางใดครับ อ๋อซื้อนี่บ่ โอ้ยผม โอ
ยอมเดินงานมาซอยทางที่หลายทั้งหัวใจทั้งใจจิตใจกระสมตรง
โอ้ เขาหลังเวที เอาแล้วหน้าเวทีเข้าทางไหนอ่ะ
ท่านยังสงมือนี่นั่งปองซอยสู้ ญาติผู้ยกใจบ้านในการส่วนเพื่อนกุศลอย่างผู้คนยกใจให้สำคัญกันหาย
เอา ไปจังไหนต่อบัดนี้ ตายแล้ว พี่น้องไปลงซอย
ขอให้พันของไข่ผมไม่หดคือว่าให้ว่าจะเรียบร้อยครับเบาให้มวนหัว
โอ้ย ลงซอย
เจ้าเลี้ยงหมูเลี้ยงมาเป็นไก่ในเนื้อทำว่าความรักรักัจะได้มีไปต่อ
นี่คร บบรรยากาศหน้าเวท
ให้เรา
ี
ในห้องรักรักกัน
เอา
สีมีแต่สุขเลย
หอยางไก่ทางเขามาตีวังหนึ่งนั่นน่ะ เอาก็ได้จูมมาสิเอามาได้ใส่ รถบัสมาจอดข้างนอก
ให้เราข้าแก่เล่นตาให้มา
โอ้สาดเต็มแล้วครับพี่น้อง
ถึงเวลาเจ้าลงกระเป๋าเลย
เบิ่งสาดครับพี่น้อง พี่น้องครับพี่น้องที่ยังบ่เข้ากลุ่มเด้อตอนนี้แอดมินปักลิงก์ไว้ให้พี่น้อง กดลิงก์ลงไปครับกดลิงก์คลิกลิงก์ลงไปแล้วก็ส่งสลิปมาเด้อครับพี่น้อง ส่งสลิปมาวันนี้ระบบเสียงนะครับ Shadow โอ้ สุดยอดความมวลของเครื่องเสียง Shadow ครับพี่น้อง เมื่อกี้ขอยางไก่ทางเข่าติ <laughs> จังนี้จังหมุนมาทั้งพี่ โอ้พี่น้องล้านปูนพี่น้องล้านปูน ลานปูนลานปูนลานปูน มึงเห็นยัง ฮะ เห็นยังนั่นน่ะ เขาเข่าทางไหนเวลาเข่าหลังเวทีเนี่ย อะไรครับฟังทั้งพูนบ่ ผมไม่อยากปีน พี่น้องครับ สิบอกว่าไฟไหม้ครับพี่น้องไฟไหม้ ไฟไหม้ครับพี่น้อง ไฟไหม้ ตอนนี้สาดสิเต็มแล้วครับพี่น้องสาดสิเต็มแล้ว สาดสิเต็มแล้ว สาดจะเต็มแล้ว เฮียเฮียเห็นลวดไป มันเป็นยัง เอาเตมันอ่อนบ่ ชื่อลวดผิดฮะ เอาเนี่ยตัวจะไม่ได้ใส่หลายโคตร เต มันผิดไม่ได้ โอ้ตายแล้วข่อยซื้อลวดมาผิดสเต็ปเปิลกันเอามาให้เด้ ลูกแม่กระเมิด อยู่ในรถเอามาให้อยู่ ลูกแม่กับบ่มี เอาไปทางไหนได้ ทางนี้ก็ได้รอดอีกที ปาดเวทีสมพอดีครับอันนี้เถอะ เอ๊บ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  อ๋อลูกน้อง เตรียมของกันแล้ว ลูกน้องเตรียมของกันแล้วครับพี่น้อง พาไปดูหลังเวทีหน่อยนี่ไงครับหลังเวทีมาแล้วครับมาแล้วหลังเวที กินอะไร ได้อะไรกิน อุ้ยซื้อที่ไหน ก๋วยเตี๋ยวมะระเหรอ เดินหาอะไร ตึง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 อย่ามาขึ้นหน้าเราด้วยนั่น อืมชนะเลิศ คอยไล่สดอยู่ บอกพื้นคนมาได้ นี่ก็มาถึงแล้ว ได้อย่างคือว่าพี่เต้ยพ้องใส่อ่อนนี่มาให้ต้มไก่เตี่ย ว้าวขอบคุณ ต้มไก่จากพี่ พี่สาวหรือพี่ไส้ พี่สาวบอก ขอบคุณต้มไก่จากน้องสาวพี่เต้ยพ้องใสนะครับได้รับแล้วนะครับต้มไก่ร้อนๆ แล้วก็ข้าวเหนียวร้อนๆฮะ เออบอกน้องไก่ทั้งสั้นละ <laughs> นางเอกน้อยอาบน้ำหรือยังเนี่ย <laughs> ยังไง ดันเอา ดันเอา มันต้องยกด้านข้าง ได้ยิน ได้ยินว่า น้องบอยไม่สบาย เดี๋ยวไปถามอาการของน้องบอยก่อน น้องบอยอัครเดชขวัญใจแฟนไม่สบาย อันนี้คือไปทางกระเจ้ายางลงมาเนี่ยหรือไปใส่ นี่ไง ทัวเดอร์ขามเข้าไป สวัสดีครับพระเอกบอย ได้ยินข่าวว่าเป็นไข้เหรอครับ
ครับผมวันนี้ไปฉีดยามาครับ
ไปฉีดยามา ดีขึ้นแล้วยังเนี่ย
ดีขึ้นแล้วครับยังมาทันเศร้าครับ
มือแรงมือแรงขึ้นได้ไหมอ่ะ
มื้อแลงขึ้นบ่ได้บ่
อ่าวันนี้พี่เก่งให้พักคืนหนึ่ง
แล้วใจอยากขึ้นไหม
ใจก็อยากขึ้นครับแต่ว่ายังไม่เต็มที่ก็เลยให้มันหายขาดแล้วพรุ่งนี้จะได้
อื ม ลองนอนพักผ่อนดูสักงีบเผื่อมันดีขึ้น ก็ไม่แน่ เนาะ หายเร็วๆนะครับ ครับ น้องบอยไข่พี่น้อง น้องบอยไข่ แม่หนูเอ้ยแม่จิตบอกว่าปิ้งหนูไปถึงสองทุ่มนะ โอเค
ได้พยายาม
ขอบคุณครับ เอาเริ่มทำนางเอกหน่อย
นางเอกน้อยเพิ่งไปอาบน้ำมาน่ะ
<laughs>
ซักผ้าด้วยค่ะ
ฮะ อาบค่าชุดจีจังได
ฮะ เวลาอาบแล้วเขาก็นุ่งมาพร้อมแล้ว
<laughs>
บนเออมาแล้วอยากคนเห็นแล้วน่ะ ไม่อยากไปซักผ้า
หาเสียคืองามแท้
จะมาเสียผู้ใดจะงามก็ดอกกระเดีย
เออ เบื้องด้านหน้าดู
ฮะ
เบื้องด้านหน้าเนี่ย
ด้านหน้าน่ะเสื้อใครก็ไม่รู้เนี่ย
เออ
จังเลย
ฝันใจแฟน
ของเจะของน่ะซักแล้วพี่ของ
เออ พี่ พี่
กัดกันไม่คู่แสบเนี่ย
<laughs>
บอดเก่งน้ำหาค่ะมือขึ้นพี่น้องน้ำหาบ่เห็นใส่แท้มันก็ไปลบมุมตอนเด็กไปลบมุมอยู่ใกล้กันเบ้ากันบ่ได้สักจักเทีย
เออ
ฉัน
ใครเบ้า
ถ้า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 รู้ว่าอยู่ใกล้กันมานานแล้วสังเกต
<laughs>
มาสัมภาษณ์คู่แฝดมาสัมมา
ญาติกันเบ้าจนว่าเป็นคว่ำ
ป้าพรีเซนเตอร์เสียเดี๋ยวขอดูข้างหลังหน่อยแม่ นี่ เสื้อขวัญใจแฟน มีเปิดจำหน่ายแล้วนะครับ อ้าว นี่กับป่วย คนไข่พินใด อันนี้ก็เขาจะออกจากโรงพยาบาล <laughs>
มาเด้อคนเอ้ยนี่ล่ะ
เออ มาได้ขวัญเอ้ย
แม่ถามหาอยู่ว่า แม่เรียกไป
ครับ
ไม่ใช่งอนหอนอยู่
พี่น้องอย่าลืมเขาคุ้มนะครับ มือแรกมีกลุ่มปิดไลฟ์สดนะครับ กลุ่มปิดไลฟ์สดกลุ่มปิด เอามาจงทางเขายางทีนี่ไปจังใดมาจังใด ไอ้ตาปอน ไอ้แม่ดาวลงมาหอดแล้ว สวัสดีครับแม่ สวัสดีครับ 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 ได้อย่างมา
เจ้าฮอน
<laughs> เลิศ เจ้าฮอน ฮะ เลิศอุ้ยเดี๋ยวไว้นั่นก่อน หิวเข่าอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวว่าท่านได้กินเข่าเพิ่นปล่อยไฟมาไปวะ จองศาสตร์ไปเนี่ยเมีย เอานี่ไง เมื่อคืนเป็นไงไข่แตกไหม
ไข่แตกได้ร้อยได้ร้อยสี่สิบห้าบาท
เลิศแต่ติปร้อยสี่สิบห้าบาทดีใจหลายเมื่อคืนนี่
ว่าสิบได้น้ำ
<laughs> มื้อนี้ขอพรได้ให้ได้จักห้าร้อยเด้อ
โอ้ยมันได้หลาย
เอาเอาจังซี่ Facebook ชื่ออะไร
เฟซบุ๊กนี่คือเฟซบุ๊กใหม่คือปรเมศคำสุข
เอามาเบิ่งดูฮะพี่น้องออนมาไล่ออนไลน์ให้พี่น้อง <laughs> เพิ่นว่าแต่ละตัวแต่ละตัวนะมือได้สี่สิบบาทมือได้ยี่สิบบาทมื้อคืนได้สองร้อยตัวใดก็
มันขึ้นในร้อยสี่สิบห้าบาท
เออเอาเบิ่งเอาหน้า Facebook ก็ดูให้พี่น้องติดตามหาเพิ่นหาเพิ่นโอนมาไล่ออนไลน์ให้
ถ้าเพิ่นติดตัวนอนมือ
เออ
ถ้าเพิ่นได้ให้ห้องคือเพิ่นเนาะ
เออ เออไหนดู
นะครับ
ไหนปรเมศอ๋อปรเมศคำสุขนะครับเอาฝากติดตามกันนี้ด้วยพี่น้องให้เล่นเป็นตัวใดก็เล่นได้เล่นบอลพ่อก็เล่นได้เล่นเป็นคุณก็เล่นได้นะครับเออเอาฝากด้วยพี่น้อง <laughs> ราคาเสือเท่าไหร่สองร้อยเก้าสิบบาทครับอาบน้ำหรือยัง พี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มเนออดีตเครื่องสอนใจเอานี่ไงอะไรเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวโอนให้รู้จักคนนี้ไหม
อะไรนะแม่
ออดีตเครื่องสอนใจอะไรเนี่ย
เดี๋ยวโอนให้ร้อยบุ้ยขอบคุณครับแต่ว่าเพิ่นสิโอนให้ผู้ใด
ผมไม่รู้เลยคนมาเดี๋ยวโอนให้ห้าร้อยเนี่ย โอนในปริมีตมาเนาะคันโอนปริมีตเดี๋ยวทักเขาแชทหาเพิ่งแชทด้วยฮะเพิ่นอุ่นขอให้ <laughs> เอาพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มนะครับหรือว่าพี่น้องที่อยู่อ่าแถวสุรินทร์แถวอำเภอรัตนบุรีนะครับก็มาให้กำลังใจได้อยู่บ้านธาตุนะครับมาตะเวนมาให้บุญน้ำกันเด้อครับผมอยากเห็นบริเวณงานหัวหน้าอ๋อบริเวณงานเดี๋ยวเดี๋ยวพักเดี๋ยวขึ้นไปพักขึ้นไปเพิ่ง <laughs> ได้สิว่าได้ไหว้พระยังไม่ได้จุดธูปเลยดูสถานที่ปูนกว้างขวางดีครับพี่น้องเป็นลานปูนลานปูนย่างดีพี่น้องบ่ไงบ่ไงครับบ่ไงบ่ไงบ่ไงไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายเอาพี่น้องนะขอต่อก่อนนะครับเดี๋ยวแม่นขอไปจัดไปจัดหิ้งพระไปไหว้พระวันเด้อครับผมไปจุดธูปบอกเจ้าที่เจ้าทางเพื่อนก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้าดูนะครับเดี๋ยวให้แอดมินไล่ให้ฟังให้เบิ่งต่อนะครับแต่ว่าไล่นี่ในเครื่องของแม่เดี๋ยวขอว่างก่อนนะครับผมขออนุญาตลงไลฟ์นะครับอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดกันนะครับขอบคุณครับ